안녕하세요 นะครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศเกาหลีนะครับผมในคลิปนี้ลุงก็จะมารีวิวอีเวนท์ที่อัปเดตมาใหม่นะครับผมในเซิร์ฟประเทศเกาหลีในวันนี้เนาะก็จะเป็นอีเวนท์ที่เกี่ยวกับจี้นะครับผมส่วนจี้ที่เข้ามานั้นก็จะเป็นจี้อะไรไปไม่ได้นะครับผมก็จะเป็นจี้ที่เหมาะกับตัวละครของอีเวนท์ที่แล้วนะครับผมที่ผ่านมาเนาะการกัดมาของน้องโครแล้วก็น้องเดทนะครับผมก็จี้ก็มีดังต่อไปนี้จี้แรกนะครับผมบอกเลยว่าถ้าใครเล่นโครสายลมนะครับผมเหมาะกับโครมากซึ่งเป็นจี้ที่มีชื่อว่าปืนฟองสบู่เพชรนะครับผมความสามารถของเขาก็คือเมื่อศัตรูเนาะตกมายังแลนด์มาร์คของเรานะครับผมมีโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะขังเขาไปในฟองสบู่นะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดว่าเขาใช้นะครับผมการนางฟ้าบนแลนด์มาร์คของเรานะครับผมมีโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะตัดการนางฟ้านั้นซะส่วนอย่างสุดท้ายนะครับผมเราสามารถป้องกัน debuff ได้ถึง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแต่แอบกระซิบบอกว่าหมัดนวมเพชร เจ็ดสิบห้า นะครับผมอันนี้ลุงก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเขาไม่ปัดเป็น เจ็ดสิบห้า ให้เท่ากับหมัดนวมเพชรซึ่งมันเป็นจี้ที่เก่ามากแล้วแต่การ debuff ยังเยอะกว่าจี้ใหม่งงไหม งงนะครับผมส่วนจี้ต่อไปนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นจี้ราชาผู้ถูกในประเทศสกายแลนด์นะครับผมความสามารถของเขาก็คือมีโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมที่จะเลือกทอยไปข้างหน้าหรือว่าข้างหลังได้เนาะถ้าเกิดว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นี้ติดนะครับผมตอนเราทอยเสร็จเราจะเลือกไปยังพื้นที่ใดก็ได้ที่เราทอยได้นะครับผมแล้วก็ความสามารถราชาเนาะเมื่อศัตรูทำการวาร์ปเกิน สอง ครั้งในหนึ่ง turn นะครับผมมีโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะย้ายศัตรูไปยังคุกนะครับผมแสดงผลทั้งหมด สอง ครั้ง อันนี้เป็นจี้ที่เหมาะกับใคร เออตัวไหนก็ใช้ได้นะครับผมยกเว้นเดทเพราะว่าถ้าอืมเดี๋ยวนะ เดทส่วนมากลุงจะชอบเอาเดทเดินผ่านศัตรูเพื่อให้เขาติด debuff ตีนแมวอ่ะถ้าเกิดว่าเราใช้การวาร์ปอ่ะเราก็จะไม่เดินผ่านตัวศัตรูแต่ความสามารถของเอ่อบล็อกลาวานะครับผมมันก็ยังออกเนาะอ่าตราบใดที่เราทอยลูกเต๋านะครับผมบล็อกก็จะออกตามจำนวนที่เราทอยนั่นแหละโอเค โอเคส่วนอย่างต่อไปนะครับผมอันนี้ก็ตระกูลสกายเหมือนกันนะครับผมแต่เป็นสกายขังกงนะครับผมที่ลุงบ่นว่าอยากใช้กับเอ่อน้องพริวเนาะแต่คิดไปคิดมานะครับผมวิธีการหาค่อนข้างยากก็ข้ามได้ก็ข้ามไปก่อนนะครับผมกับความสามารถของสกายแลนด์กักขังนะครับผมก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะเลือกทอยด้านหน้าด้านหลังเหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็ย้ายไปในระยะที่ทอยได้ตามใจฉันแล้วก็มีความสามารถนะครับผมในการที่ตกเมืองของเราใน turn ของเรานะครับผม สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขังศัตรูทั้งแถวไว้ในคุกนะครับ อย่างต่อไปนะครับผมก็จะเป็นความสามารถสกายแลนด์อีกแล้วเหรอ สามสกายแลนด์นะ อันนี้เป็นสกายแลนด์หลุมดำนะครับผมความสามารถสกายแลนด์เหมือนเดิมเนาะเพิ่มเติมคือสามารถก่อสร้างหลุมดำเมื่อเราตกแลนด์มาร์คหรือว่าก่อสร้างแลนด์มาร์คได้นะครับผม แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะอย่างต่อไปก็อันนี้ก็จะเป็นความสามารถของอ๋อฟองสบู่บวกกับ หลุมดำนะครับผมก็มีความสามารถในการตกแลนด์มาร์คของตัวเองนะครับผมมีโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะสร้างฟองสบู่นะครับผมแล้วก็ อ๋อเมื่อเราก่อสร้างแลนด์มาร์คหรือว่าตกแลนด์มาร์คของตัวเองนะครับผมมีโอกาส แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะสร้างหลุมดำนะครับผมเมื่อเราตกหลุมดำเนาะมีโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมย้ายไปยังเมืองของเราที่ใดก็ได้ที่เราต้องการนะครับ อย่างต่อไปนะครับผมยังไม่หมดอีกเหรอ หรือจะเป็นบัตรเชิญปาร์ตี้อ่า Dimension ใช่ไหมอ๋อบัตรเชิญปาร์ตี้ drop นะครับผมความสามารถก็คือใน turn ของฉันเมื่อตกแลนด์มาร์คของฉันนะครับผมมีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะที่จะวาร์ปไปยังที่อื่นพร้อมกับก่อสร้างแลนด์มาร์คทันทีนะครับผมแล้วก็เมื่อตกแลนด์มาร์คของฉันมีโอกาส แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะจ่ายค่าผ่านทางพื้นฐาน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็เชิญศัตรูมายังเมืองนั้นแบบสุ่มหนึ่งคนนะครับอย่างต่อไปนะครับผมก็จะเป็นความสามารถในการ Dimension นะครับผมก็คือเมื่อเราก่อสร้างแลนด์มาร์คหรือว่าตกแลนด์มาร์คนะครับผมมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะที่จะย้ายไปยังมุมหรือว่าพื้นที่พิเศษใดๆนะครับผมพร้อมกับมีความสามารถในการขังกรงศัตรูเนาะใน turn ของฉันนะครับผมตกมายังเมืองของฉันมีโอกาส สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขังศัตรูในแถวทั้งหมดเนาะไว้ในคุกนะครับส่วนอย่างสุดท้ายแล้วนะครับผมอันนี้ใครเห็นก็ต้องกลัวนะครับผมเพราะเซิร์ฟไทยน้อง โอ พี มากกับความสามารถของแปนสปริงกับดักของ spy นะครับผมก็เมื่อก่อสร้างแลนด์มาร์คหรือว่าตกแลนด์มาร์คนะครับผมมีโอกาส เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะวางสปริงไว้ตรงไหนก็ได้นะครับผมมีความสามารถในการยกเว้นค่าผ่านทาง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมทั้งหมดสองครั้งเนาะแล้วก็เมื่อตกที่เมืองของศัตรูนะครับผม เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ดูดเมืองคูณมายังเมืองที่แพงที่สุดของเรานะครับก็จะมีทั้งหมดสิบจี้เลยเหรอสอง สี่ หก แปดอ๋อแปดจี้นะครับผมแล้วยังไงเป็นสิบอืมแต่ในแปดจี้นี้ก็มีจี้สำคัญก็ไม่ค่อยมากแหละสำหรับลุงนะสกายอ่ะขอให้มีสักหนึ่งอันแต่ถ้าเกิดว่าจะเอาเล่นแบบครอบคลุมจริงๆอ่ะขอให้เป็นสกายคนนี้เอากันวาร์ปได้นะครับผม แต่ถ้าเจอโคมันก็ไม่ได้วาร์ปเนาะก็ ตกเมืองตัวเองบ่อยๆแล้วก็โจมตีโบ้มๆก็ตายแล้วนะครับผมเจอโคก็ขิด แค่นั้นแต่ถ้าใครเล่นโคใส่ล้มนะครับผมจีเน้นแนะนำเป็นอย่างมากลุงก็เล็งๆไว้อยู่นะครับผมถ้าเกิดของน้องได้ส่วนมุดหลุมดำเดี๋ยวนี้เราก็ไม่ค่อยมุดหลุมดำแล้วใช่ไหมเราไปใช้เป็นสลับหลุมดำแทนนะครับผมเพราะว่ามุดหลุมดำมันก็จะอาจจะโดนดักวงดักวาร์ปได้อันนี้มันก็น่ากลัวนะครับผมส่วนที่สุดท้ายก็ถ้าใครยังเล่น น้องฮารยองเนาะก็สามารถใช้ได้นะครับผมแต่ฮารยองเล่นไม่ได้แล้ว ที่นี้เมื่อก่อนก็อยากได้นะแต่เดี๋ยวนี้ เริ่มรู้สึกเฉยๆละเพราะว่าอยากได้จี้นี้มากกว่า อืม ความสามารถในการเลือกทอยไปยังพื้นที่ใดก็ได้นี่สำคัญมากนะครับผมหาไว้เนาะถ้าใครไม่มีโอเคแล้วทั้งหมดทั้งมวลนะครับผมเราสามารถหาได้จากการสะสมนะครับผมจี้สายฟ้า A นะครับผม level max เนาะทั้งหมดเจ็ดชิ้นนะครับผมแล้วก็เอามาแลก อื มดังนั้นเราจะใช้ จี้ เอ ทั้งหมดในการที่จะทำจี้ Max หนึ่ง อันนะครับผมเราต้องใช้แปด จี้ เอ เนาะดังนั้นเอาแปดคูณเจ็ดนะครับผมแปด ห้า สี่สิบ แปด หก สี่สิบแปด แปด เจ็ด ห้าสิบหก ชิ้นการันตีไปเลยนะครับยกเว้นอันสุดท้ายนะครับผมใช้แค่สามเนาะเพราะว่าทำไมล่ะ <laughs> เราก็รู้กันอยู่ โอเคประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผมสำหรับอีเวนต์นี้เนาะก็มีแค่นี้แหละเอาไว้เราให้เราเก็บพงเก็บเพชรนะครับผมรอตัวละครประจำเดือนซึ่งอีกสิบเก้าวันนะครับผมก็จะเจอกันแล้วเนาะกับตัวละครประจำเดือนธันวาคมนะครับผมแล้วเรามาลุ้นกันดีกว่าว่าตัวละครเดือนธันวาคมนั้นจะสามารถล้มน้องเดทและก็น้องโครได้หรือเปล่าส่วนน้องพิวนั้นล้มไม่ได้นะครับผมลาไปละชุบชู